เด็กชายยากจนคนหนึ่งเดินเข้าไปในห้องผู้ป่วยโคม่าของมหาเศรษฐีนีที่ทุกคนคิดว่าไม่มีวันฟื้น สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้จะทำให้ทั้งโรงพยาบาลเงียบกริบ คุณจะไม่เชื่อสิ่งที่ตาเห็นและหัวใจคุณจะต้องสะเทือน อย่ากระพริบตาเพราะทุกวินาทีมีความหมายเด็กชายยากจนเดินเข้าไปในห้องของมหาเศรษฐีนีที่นอนโคม่าและปาฏิหาริย์ก็ทำให้ทั้งโรงพยาบาลเงียบกริบ เด็กชายยืนอยู่หน้าประตูห้องผู้ป่วยพิเศษ กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อแทงจมูกจนเขาต้องกลั้นหายใจ พื้นเย็นเฉียบซึมผ่านฝ่าเท้าที่สั่นเล็กน้อย เสียงเครื่องวัดชีพจรดังสม่ำเสมอเหมือนนาฬิกานับถอยหลัง เขาผลักประตูเข้าไปช้าๆแสงไฟสีขาวสาดลงบนร่างของหญิงผู้หนึ่ง เธอคือมหาเศรษฐีนีที่ทั้งเมืองรู้จัก และเป็นผู้ป่วยโคม่าที่แพทย์ไม่กล้ารับปากอะไรอีกแล้ว เด็กชายกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ เขาเดินเข้าใกล้เตียง เห็นท่อช่วยหายใจ เห็นสายระโยงระยางที่ผูกชีวิตของเธอไว้ ปลายนิ้วของเขาเย็นชา เหงื่อซึมเต็มฝ่ามือ เขาจำภาพในอดีตได้ชัดเจน วันที่เขาหิวจนไม่มีแรงเดิน และหญิงคนนี้ยื่นข้าวหนึ่งจานให้ เด็กชายเอื้อมมือไปจับมือของเธอ ผิวหนังเย็นและนิ่งราวกับหิน เสียงเครื่องวัดชีพจรดังชัดขึ้นในหัวของเขา ทุกจังหวะเหมือนค้อนทุบอก เขาหลับตา ลมหายใจสั่น ริมฝีปากขยับช้าๆ ทันใดนั้น เสียงเครื่องเปลี่ยนจังหวะ แหลมขึ้น ถี่ขึ้น เด็กชายลืมตา ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ นิ้วของมหาเศรษฐีนีกระตุกเบาๆ เปลือกตาของเธอสั่นไหวเหมือนพยายามฝืนตื่น ประตูห้องถูกเปิดผาง เสียงฝีเท้าของแพทย์และพยาบาลหยุดลงพร้อมกัน ทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบ ความเงียบที่หนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก เด็กชายถอยหลังหนึ่งก้าว หัวใจเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม และในเสี้ยววินาทีนั้น เปลือกตาของหญิงบนเตียงค่อยๆแยกออก แต่ก่อนที่ใครจะเอ่ยคำใด ก่อนที่ความจริงจะถูกเปิดเผย บางสิ่งบางอย่างกำลังจะเปลี่ยนชะตาของทุกคนในห้องนี้ บางสิ่งบางอย่างกำลังจะเปลี่ยนชะตาของทุกคนในห้องนี้ ดวงตาของมหาเศรษฐีนีเปิดขึ้นเพียงครึ่งเดียว แววตาว่างเปล่าแต่มีประกายบางอย่างซ่อนอยู่ เสียงเครื่องวัดชีพจรดังถี่ ถี่จนพยาบาลเผลอกำมือแน่น เด็กชายรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ลมหายใจของเขาติดขัดอยู่ในลำคอ หญิงบนเตียงขยับริมฝีปาก แห้งแตก สั่นไหว ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา แต่ดวงตาคู่นั้นกลับมองตรงมาที่เด็กชาย สายตานั้นทำให้เขาขนลุก เหมือนถูกมองทะลุถึงความทรงจำทั้งหมดในชีวิต แพทย์ก้าวเข้ามาใกล้ มือสั่นเล็กน้อยขณะตรวจสัญญาณชีพ ตัวเลขบนหน้าจอเปลี่ยนอย่างต่อเนื่อง ไม่มีใครกล้าพูด เด็กชายรู้สึกถึงแรงบีบเบาๆที่ปลายนิ้ว มือของหญิงคนนั้นกำลังตอบสนอง หัวใจของเขาเต้นแรงจนเจ็บ ความกลัวและความหวังปะทะกันในอก หญิงมหาเศรษฐีนีพยายามกรอกตา เหมือนกำลังค้นหาใครบางคนในห้อง สายตาของเธอหยุดนิ่งที่เด็กชายอีกครั้ง นานกว่าที่ควรจะเป็น ริมฝีปากของเธอขยับอีกครั้ง ครั้งนี้แรงขึ้น ชัดเจนขึ้น ทุกคนในห้องเอนตัวเข้าหาโดยไม่รู้ตัว ความเงียบตึงเครียดจนแทบแตกเป็นเสียง เด็กชายก้มหน้า น้ำตาหยดลงบนพื้นเย็นเฉียบ และในวินาทีที่เขาคิดว่าเธอจะพูดชื่อของเขา เสียงสัญญาณเตือนอีกเสียงก็ดังขึ้น ดัง ยาว ก้องไปทั่วห้อง แพทย์หันไปมองหน้าจอ สีหน้าที่ไม่อาจอ่านออก ไม่มีใครรู้ว่าเสียงนั้นหมายถึงจุดจบ หรือจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์ที่แท้จริง และเด็กชายยังคงยืนนิ่ง ไม่รู้เลยว่า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไป จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล เสียงสัญญาณเตือนค่อยๆลดระดับลง กลายเป็นจังหวะที่ไม่สม่ำเสมอ แพทย์เงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาเต็มไปด้วยความไม่แน่ใจ พยาบาลคนหนึ่งเอามือปิดปาก เหมือนกลัวว่าลมหายใจของตนจะรบกวนช่วงเวลานั้น เด็กชายรู้สึกว่าหัวเข่าของตนเองอ่อนแรง พื้นเย็นเฉียบรับน้ำหนักร่างที่เกือบทรุดลง มือของมหาเศรษฐีนียังคงจับเขาไว้ แรงบีบอ่อนมาก แต่ชัดเจน ความรู้สึกนั้นแล่นผ่านแขน ไปถึงหัวใจของเขา หญิงบนเตียงพยายามขยับศีรษะ ท่อช่วยหายใจสั่นเล็กน้อย แพทย์รีบเข้าไปประคอง แต่ก็หยุดมือกลางคัน เพราะดวงตาคู่นั้น ไม่ได้ว่างเปล่าอีกต่อไป มันเต็มไปด้วยความสับสน ความเจ็บปวด และบางสิ่งที่คล้ายการจดจำ เด็กชายได้ยินเสียงลมหายใจของเธอ เบา ขาดช่วง แต่มีอยู่จริง เขารู้สึกเหมือนนอกถูกกดทับ ทั้งกลัว ทั้งไม่กล้าหวัง หญิงมหาเศรษฐีนีขยับริมฝีปากอีกครั้ง คราวนี้ช้าลง เหมือนเลือกคำอย่างยากลำบาก แพทย์ก้มลงใกล้ ทุกคนกลั้นหายใจ แต่คำที่กำลังจะหลุดออกมา ยังไม่ทันได้เกิด ไฟในห้องก็กระพริบวูบหนึ่งครั้ง เสียงเครื่องมือแพทย์สั่นสะเทือนพร้อมกัน เด็กชายสะดุ้ง มือของเขาถูกบีบแน่นขึ้นกว่าก่อน แรงบีบนั้นไม่ใช่ความบังเอิญ มันเหมือนการยึดไว้ ไม่ให้เขาจากไป สายตาของหญิงคนนั้นยังคงจ้องมองเขา ราวกับพยายามบอกบางสิ่งที่สำคัญยิ่ง บางสิ่งที่เชื่อมโยงอดีต ปัจจุบัน และความลับที่ยังไม่ถูกเปิดเผย และในขณะที่ทุกคนรอคอยคำแรกจากริมฝีปากนั้น ไม่มีใครรู้เลยว่า เมื่อเธอพูดขึ้นจริงๆ ความจริงที่ซ่อนอยู่ จะนำมาซึ่งปาฏิหาริย์อีกครั้ง หรือความสะเทือนใจที่ไม่มีใครเตรียมรับมือหรือความสะเทือนใจที่ไม่มีใครเตรียมรับมือ ริมฝีปากของมหาเศรษฐีนีสั่นอีกครั้ง คราวนี้มีเสียงลมหายใจแผ่วเบาหลุดออกมา เป็นเสียงที่เบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่กลับดังชัดในความเงียบของห้อง แพทย์ขยับเข้าใกล้ หัวใจเต้นแรงไม่แพ้เด็กชาย เด็กชายรู้สึกว่ามือของตนเองถูกดึงเบาๆ เหมือนมีใครต้องการยืนยันการมีอยู่ของเขา สายตาของหญิงคนนั้นไม่ละไปไหน มันจ้องมองเขาอย่างแน่วแน่ ราวกับกลัวว่าเพียงกระพริบตาเดียว ทุกอย่างจะหายไป เขารู้สึกถึงกลิ่นยาฆ่าเชื้อแรงขึ้น ผสมกับกลิ่นโลหะของเครื่องมือแพทย์ จนทำให้ท้องไส้ปั่นป่วน หญิงบนเตียงพยายามกลืนลมหายใจ หน้าอกกระเพื่อมช้าๆ ไม่สม่ำเสมอ ตัวเลขบนหน้าจอเต้นขึ้นลง ไม่มั่นคง เหมือนชีวิตที่กำลังยืนอยู่บนเส้นบางๆ เด็กชายอยากพูด อยากบอกว่าเขาอยู่ตรงนี้ แต่เสียงของเขากลับติดอยู่ในอก จู่ๆหญิงมหาเศรษฐีนีก็ขยับคิ้ว น้ำตาซึมออกจากหางตา หยดหนึ่ง ไหลลงช้าๆ เหมือนใช้เวลาทั้งหมดที่เธอมี พยาบาลก้าวเข้ามาเช็ดน้ำตานั้น มือสั่นจนแทบควบคุมไม่อยู่ เด็กชายรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบ ความรู้สึกผิดบางอย่างผุดขึ้น ทั้งที่เขาไม่รู้ว่ามาจากไหน หญิงคนนั้นพยายามเปล่งเสียงอีกครั้ง เสียงแหบแห้ง ขาดห่วง เป็นเพียงพยางค์เดียว ที่ยังฟังไม่ชัด แต่เพียงพอจะทำให้แพทย์ชะงัก และทำให้เด็กชายตัวแข็งราวกับถูกตรึง ไม่มีใครกล้าคาดเดาว่าคำถัดไปจะเป็นคำขอบคุณ คำขอร้อง หรือความจริงที่ถูกเก็บซ่อนมานาน และในขณะที่ริมฝีปากนั้นกำลังจะขยับอีกครั้ง เสียงฝีเท้าจากนอกห้องก็ดังใกล้เข้ามา ใครบางคนกำลังจะเข้ามา พร้อมกับคำตอบ หรือคำถามใหม่ที่อาจเปลี่ยนทุกสิ่ง เด็กชายยังคงยืนนิ่ง มือยังถูกยึดไว้ หัวใจยังเต้นไม่เป็นจังหวะ เพราะเขารู้ดีว่า ช่วงเวลาถัดไป อาจเป็นจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ หรืออาจเป็นประตูสู่ความจริง ที่เขายังไม่พร้อมจะรับฟัง หรืออาจเป็นประตูสู่ความจริง ที่เขายังไม่พร้อมจะรับฟัง ประตูห้องเปิดออกช้าๆ เสียงบานพับดังเอียดท่ามกลางความเงียบ ชายวัยกลางคนในชุดสูทสีเข้มก้าวเข้ามา ใบหน้าเคร่งเครียด แววตาเต็มไปด้วยความกังวล เด็กชายรู้สึกถึงแรงบีบที่มือเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อย เหมือนหญิงบนเตียงรับรู้ถึงการมาถึงของใครบางคน แพทย์หันไปมองชายคนนั้น สายตาแลกเปลี่ยนความเข้าใจโดยไม่ต้องเอ่ยคำ มหาเศรษฐีนีพยายามหายใจลึก หน้าอกกระเพื่อมแรงขึ้น ท่อช่วยหายใจสั่นตามจังหวะ ดวงตาของเธอเคลื่อนผ่านใบหน้าของทุกคนในห้อง ก่อนจะหยุดที่เด็กชายอีกครั้ง สายตานั้นเต็มไปด้วยความเร่งร้อน ราวกับเวลาของเธอกำลังหมดลง เด็กชายรู้สึกถึงความร้อนวาบในอก หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ริมฝีปากของหญิงคนนั้นขยับ ชัดเจนกว่าเดิม เสียงแผ่วเบาหลุดออกมา เป็นคำที่แตกเป็นเสี้ยว แต่มีน้ำหนักเกินกว่าที่ใครคาดคิด ชายในชุดสูทชะงัก สีหน้าซีดเผือด แพทย์หันกลับมาที่หน้าจอ ตัวเลขสั่นไหวอย่างน่ากังวล เด็กชายไม่เข้าใจคำที่ได้ยินทั้งหมด แต่เขารับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนในห้อง เหมือนความจริงบางอย่างถูกปลุกขึ้น หญิงมหาเศรษฐีนีกระพริบตาช้าๆ เหมือนใช้พลังทั้งหมดที่เหลืออยู่ มือของเธอคลายออกเล็กน้อย ก่อนจะบีบกลับมาอีกครั้ง แรงบีบนั้นเหมือนคำขอ เหมือนคำฝากฝัง ไม่มีใครกล้าขยับ ไม่มีใครกล้าขัดจังหวะ และในวินาทีที่เธอกำลังจะเอ่ยคำถัดไป ไฟบนเครื่องวัดชีพจรก็วูบไหว เสียงเตือนเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ดังขึ้น ยาวขึ้น แพทย์รีบสั่งการ พยาบาลเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว เด็กชายถูกดึงออกไปด้านหลัง มือของเขาหลุดจากมือของเธอในที่สุด ความเย็นวูบหนึ่งแล่นผ่านฝ่ามือ เหมือนบางสิ่งถูกพรากไป ดวงตาของมหาเศรษฐีนียังคงมองหาเขา แม้ร่างกายจะถูกล้อมด้วยผู้คน ก่อนที่เปลือกตานั้นจะปิดลงอีกครั้ง ช้าช้า หนักอึ้ง และไม่มีใครรู้เลยว่า คำที่เธอพยายามจะพูด คือคำสารภาพ คำสั่งเสีย หรือความลับที่เชื่อมโยงเด็กชายคนนี้ กับชีวิตของเธอมาตั้งแต่ต้นกับชีวิตของเธอมาตั้งแต่ต้น ความวุ่นวายปะทุขึ้นในห้องผู้ป่วย เสียงคำสั่งสั้นกระชับดังทับซ้อนกัน เครื่องมือแพทย์ถูกเลื่อนเข้ามาใกล้เตียง แสงไฟส่องแรงขึ้นจนแสบตา เด็กชายถูกพยาบาลพาไปยืนชิดผนัง แผ่นหลังสัมผัสความเย็นแข็งของกระเบื้อง หัวใจของเขายังเต้นไม่เป็นจังหวะ ฝ่ามือที่ว่างเปล่าชาและเย็น เขามองผ่านไหล่ของผู้ใหญ่ เห็นร่างของมหาเศรษฐีนีถูกล้อมรอบ ราวกับเธอกำลังจะหลุดลอยไปอีกครั้ง หรือกำลังต่อสู้เพื่อกลับมา เสียงเครื่องวัดชีพจรขึ้นลงไม่สม่ำเสมอ แต่ยังไม่ดับ แพทย์คนหนึ่งชะงัก มองตัวเลขบนหน้าจอซ้ำแล้วซ้ำเล่า สีหน้าที่ตึงเครียดเริ่มเปลี่ยนเป็นความไม่แน่ใจ เหมือนเห็นบางสิ่งที่อธิบายไม่ได้ เด็กชายกลืนน้ำลาย คอแห้งผาก ในหัวของเขามีแต่ภาพมือคู่นั้น มือที่บีบเขาไว้ มือที่ไม่ยอมปล่อย เขาได้ยินเสียงลมหายใจของเธออีกครั้ง แผ่ว แต่ยังอยู่ ชายในชุดสูทยืนตัวแข็ง ดวงตาจับจ้องไปที่เตียงไม่กระพริบ เหมือนกำลังรอคำตอบ หรือกลัวคำตอบนั้น ผ่านไปไม่กี่นาที ที่ยาวนานราวกับชั่วนิรันดร์ เสียงเตือนค่อยๆลดระดับ กลายเป็นจังหวะที่ช้าลง มั่นคงขึ้นเล็กน้อย ความเงียบกลับมาอีกครั้ง แต่ไม่เหมือนเดิม แพทย์ผ่อนลมหายใจ ช้าช้า หนักหนัก เด็กชายรู้สึกเหมือนขาไม่มีแรง ต้องพิงผนังเพื่อไม่ให้ล้ม ดวงตาของมหาเศรษฐีนีเปิดขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ช้ากว่าเดิม แต่ชัดเจนกว่า เธอหันสายตาไปมา เหมือนกำลังมองหาใครบางคน เมื่อสายตานั้นมาหยุดที่เด็กชาย หัวใจของเขากระตุกแรง เธอไม่พูด แต่แววตานั้นเต็มไปด้วยความหมาย เหมือนกำลังบอกว่า เรื่องราวทั้งหมด ยังไม่จบลงตรงนี้ และเด็กชายก็เริ่มเข้าใจว่าการที่เขาเดินเข้ามาในห้องนี้ อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความจริง ที่กำลังรอเวลาถูกเปิดเผย เมื่อเธอพร้อมจะเอ่ยคำต่อไป เมื่อเธอพร้อมจะเอ่ยคำต่อไป ลมหายใจในห้องเหมือนหยุดนิ่ง ทุกสายตาจับจ้องไปที่เตียง มหาเศรษฐีนีขยับริมฝีปากช้าๆคราวนี้มั่นคงกว่าเดิมเล็กน้อย แพทย์ก้มลงใกล้ พยาบาลหยุดการเคลื่อนไหว เด็กชายรู้สึกถึงความร้อนที่แก้ม เหงื่อไหลลงตามขมับ เสียงแรกหลุดออกมา เบา สั้น แต่ชัดเจน เป็นชื่อหนึ่ง ที่ไม่มีใครในห้องคาดคิด ชายในชุดสูทสะดุ้ง สีหน้าถอดสีราวกับถูกกระชากความจริงออกมาตรงหน้า เด็กชายไม่รู้จักชื่อนั้น แต่เขารับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้น มหาเศรษฐีนีหลับตาลงชั่วครู่ เหมือนใช้แรงทั้งหมดที่เหลือ เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง สายตานั้นแน่วแน่ เต็มไปด้วยความมุ่งหมาย มือของเธอขยับช้าๆชี้ไปทางเด็กชาย การเคลื่อนไหวนั้นเล็กมาก แต่ชัดเจนพอให้ทุกคนเห็น เสียงอื้ออึงเบาๆเกิดขึ้น ก่อนจะถูกความเงียบกลืนหายไป เด็กชายรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปกลางห้อง ทั้งที่เท้ายังยืนอยู่ที่เดิม แพทย์หันมามองเขา สายตาเต็มไปด้วยคำถาม มหาเศรษฐีนีพยายามพูดอีกครั้ง เสียงขาดห้วง แต่มีความหมายหนักหน่วง เป็นคำสั้นๆ ที่ทำให้ชายในชุดสูทกำหมัดแน่น ไม่มีใครกล้าถาม ไม่มีใครกล้าตีความ เพราะทุกคนรู้ว่า หากคำถัดไปถูกเอ่ยออกมา มันจะไม่ใช่แค่เรื่องของชีวิตและความตาย แต่มันจะเปิดโปงอดีต ความผิดพลาด และสายสัมพันธ์ที่ถูกซ่อนไว้ เด็กชายยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนแทบแตก เขาเริ่มรู้สึกว่า ชื่อที่ถูกเรียก และนิ้วที่ชี้มาทางเขา อาจเป็นคำตอบว่า เหตุใดโชคชะตาจึงพาเขามาที่นี่ และในขณะที่ทุกคนรอคอยคำตอบไป ไม่มีใครรู้เลยว่า ความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผย จะเยียวยาบาดแผลทั้งหมด หรือจะทำให้โลกของเด็กชายคนหนึ่ง พังทลายลงอย่างไม่มีวันเหมือนเดิมพังทลายลงอย่างไม่มีวันเหมือนเดิม ความเงียบกดทับทุกคนในห้อง หนักจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง มหาเศรษฐีนีหายใจเข้าลึก หน้าอกยกขึ้นช้าๆราวกับกำลังรวบรวมพลังเฮือกสุดท้าย เด็กชายรู้สึกว่าขาของตนเองสั่น แต่เขายังคงยืนอยู่ ไม่ถอย ไม่หนี ชายในชุดสูทก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว มือสั่น ดวงตาหลบสายตาของหญิงบนเตียง แพทย์สังเกตอาการอย่างใกล้ชิด แต่ไม่กล้าขัดจังหวะช่วงเวลานี้ ริมฝีปากของมหาเศรษฐีนีขยับอีกครั้ง ช้าลง หนักแน่น เสียงที่ออกมายังแผ่ว แต่ทุกพยางค์ชัดเจนกว่าที่เคย เป็นคำสั้นๆ ที่สื่อถึงความผูกพัน และความรู้สึกผิดที่ยาวนาน เด็กชายขมวดคิ้ว ลมหายใจสะดุด เขาเริ่มเข้าใจว่าคำเหล่านั้น ไม่ใช่คำพูดลอยๆ แต่เป็นสะพานที่เชื่อมอดีตกับปัจจุบัน น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว หยดลงบนพื้น เสียงเบาแทบไม่ได้ยิน มหาเศรษฐีนีมองเขา แววตาอ่อนลง เหมือนขอโทษ เหมือนวิงวอน มือของเธอค่อยๆคคลาย แรงที่เหลืออยู่ลดลง แพทย์ก้าวเข้าไป เตรียมรับมือกับสิ่งที่อาจเกิดขึ้น แต่ก่อนที่ใครจะทำอะไร หญิงคนนั้นก็พยายามเอ่ยคำสุดท้าย เป็นคำที่ติดค้างอยู่ในลำคอมานาน คำที่อาจเปลี่ยนสถานะของเด็กชาย จากคนนอก เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเธอ เด็กชายเงยหน้าขึ้น น้ำตาเลอะเต็มแก้ม เขาไม่รู้ว่าตนพร้อมหรือไม่ ที่จะรับฟังคำตอบนั้น และในวินาทีที่ทุกสายตาจับจ้องไปที่ริมฝีปากนั้น เสียงเครื่องวัดชีพจรก็ดังขึ้นอีกครั้ง ชัด ยาว ทำให้ทุกคนต้องเลือก ระหว่างการช่วยชีวิต กับการฟังความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผย และเรื่องราวทั้งหมด ยังคงค้างอยู่ตรงเส้นบางๆ ระหว่างปาฏิหาริย์กับความจริงที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้กับความจริงที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ แพทย์ตัดสินใจในเสี้ยววินาที มือยกขึ้นส่งสัญญาณให้ทีมเริ่มขั้นตอนช่วยชีวิต เสียงเครื่องมือดังขึ้นพร้อมกัน จังหวะรวดเร็ว เร่งเร้า แต่ดวงตาของมหาเศรษฐีนียังคงลืมอยู่ สายตานั้นไม่ยอมละจากเด็กชาย ราวกับกลัวว่า หากเธอหลับไปอีกครั้งคำตอบจะหายไปตลอดกาล เด็กชายรู้สึกถึงแรงดึงในอก เหมือนหัวใจถูกฉีกออกเป็นสองส่วน เขาก้าวไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัว ทั้งที่มีคนพยายามห้าม มือของเขาเอื้อมออกไปอีกครั้ง สัมผัสปลายนิ้วที่เริ่มเย็นลง ความเย็นนั้นทำให้เขาสะดุ้ง แต่เขาไม่ปล่อย มหาเศรษฐีนีขยับริมฝีปาก แทบจะไม่เห็นการเคลื่อนไหว เสียงที่หลุดออกมา เบามาก แต่เด็กชายได้ยิน เป็นคำเดียว ที่ทำให้ลมหายใจของเขาหยุดลง แพทย์ชะงัก ชายในชุดสูทยืนตัวแข็ง คำคำนั้น ไม่ใช่คำขอบคุณ ไม่ใช่คำสั่ง แต่มันคือคำเรียก ที่ผูกโยงด้วยสายเลือด และความลับที่ถูกฝังมานาน เด็กชายส่ายหน้าเบาๆ ไม่อยากเชื่อ หัวใจเต้นแรง จนแทบแตกสลาย มือของมหาเศรษฐีนีคลายลงในที่สุด เปลือกตาปิดช้าๆ เสียงเครื่องวัดชีพจรยังคงดัง แต่จังหวะไม่แน่นอน แพทย์เร่งมือ พยาบาลขยับอย่างรวดเร็ว เด็กชายถูกพาออกไปอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ เขาไม่รู้สึกเหมือนคนนอก คำเดียวที่ได้ยิน ยังดังก้องในหัว เป็นคำที่เขาไม่เคยได้ยินใครเรียกเขามาก่อน เป็นคำที่เปลี่ยนความหมายของการมีอยู่ และในขณะที่ประตูห้องค่อยๆปิดลง ไม่มีใครรู้ว่า เมื่อมันเปิดขึ้นอีกครั้ง เด็กชายจะได้พบ แม่ที่ตื่นขึ้นจากโคม่า หรือความจริงที่ต้องแลกมาด้วยการสูญเสีย เด็กชายยืนอยู่ด้านนอกประตูห้องผู้ป่วย มือยังสั่นจากความรู้สึกที่ไม่อาจอธิบายได้ เสียงเครื่องวัดชีพจรเบาลง แต่ไม่เงียบสนิท เหมือนชีวิตยังคงเดินไปอย่างช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป ชายในชุดสูทถอนหายใจ สายตาลึกซึ้ง เหมือนเข้าใจบางสิ่งที่เด็กชายยังไม่เห็น แพทย์และพยาบาลปรับเครื่องมือให้อยู่ในจังหวะปกติ แต่ยังระมัดระวังทุกการเคลื่อนไหว เด็กชายค่อยๆหันไปมองหน้าต่าง แสงอาทิตย์ลอดเข้ามาเป็นเส้นสายอ่อนโยน ส่องลงบนพื้นเย็น หัวใจของเขายังคงเต้นแรง แต่ไม่วุ่นวายเหมือนเมื่อครู่ ความรู้สึกขอบคุณ ผสมกับความประหลาดใจ ไหลเข้ามาในอก เขารู้แล้วว่า บางครั้งชีวิตไม่ได้เกี่ยวกับการเข้าใจทุกสิ่งทันที แต่เกี่ยวกับการอยู่ตรงนั้น และพร้อมรับความจริงเมื่อมันปรากฏ มหาเศรษฐีนียังคงนอนอยู่บนเตียง แต่ดวงตาของเธอเปิดขึ้นบ้างเป็นครั้งคราว เหมือนมองโลกนี้จากมุมใหม่ เด็กชายยิ้มเบาๆ ไม่รู้ว่าต่อจากนี้ชีวิตของเขาจะเปลี่ยนไปอย่างไร หรือว่าใครจะเป็นตัวละครหลักในบทต่อไป แต่เขารู้ว่า ปาฏิหาริย์ไม่จำเป็นต้องใหญ่โต บางครั้งก็เริ่มจากสายตา มือที่เอื้อมมา และความตั้งใจบริสุทธิ์ของหัวใจ และแม้เรื่องราวนี้จะยังคงคลุมเครือ ความสงบและความหวังได้เข้ามาเยียวยา บางสิ่งบางอย่างถูกเย็บให้สมบูรณ์ แม้เส้นทางต่อไปยังเต็มไปด้วยความลึกลับ เด็กชายก้าวออกจากห้องอย่างช้าๆ พร้อมกับความรู้สึกว่า บางครั้งการอยู่ตรงนั้น และได้เห็นปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ก็เพียงพอแล้ว เรื่องราวยังไม่จบ แต่หัวใจของเขาเติบโตขึ้น พร้อมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าอย่างไม่หวาดกลัว